สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทั้งหลายครับ วันนี้ลุงเบิร์ดก็ได้ ลงมาอุบล มาหาแม่ วันนี้ลุงเบิร์ดก็เลยสิรีวิวให้ เบิ่งครับ ว่าบ้านอุบล เป็นจังได อยู่จังได ยายแล้วอยู่จังไดมาก็เลยมาเยี่ยมยายหมด ครับรีวิวครับ วันนะครับสาวกาฬสินธุ์มา นางเอกมา อุบลครับพี่น้องมัน นางเอก พ่อใหญ่กะมานาดกะมา ไอปีโป้ก็มา
พ่อใหญ่ว่าข่อยเผาบ่แซ่บว่าซั่น
ครับนี่ครับอยู่จังซี่ครับ อยู่จังซี่แหละครับ <laughs> นี่ครับบ้าน เพิ่นอยู่ผู้เดียวครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ยายเราอยู่ผู้เดียว สวัสดีเอา
สวัสดีดิ
<laughs>
มาเมื่อใดอะไรอย่างนี้
มาฮอดมื้อ คืนนี่ มาฮอดมื้อคืนพอดีพอเรามานำ
โอ้
พอกับแม่เรามาไปเล่นอยู่ชลบุรีเราก็เลย มานำสิลงเมียส่งกาฬสินธุ์บ่ได้ <laughs> เขาเลยลวงมาเลยเล่นนำ
โอ้ย บ่ฮู้จักแล้วเว้ย
อืม
สวัสดีจ้า เออ อายุมันคนเงิน
แพทย์บ่ได้มาดอกแพทย์ยากงานนึง
ให้เรามานำแน่ใส่ละบัก
แม่ แม่เฒ่าเฮา
หมอเธอจะมาบ่ล่ะ
ผู้ใด
น้องบ่
อยู่
บักยศมันอยู่ระยองนำไอ้ อาแปงตัวอันนั้น
มันไปงานอยู่ไสอยู่ระยองบ่ยะนี่บ่แม่นนะอยู่ส้น
อยู่ระยองอยู่บ่อวินแถวบ่อวินน่ะ
เอามันใหญ่ไปพุ่นบ่
เออย้ายให้พุ่นบัดเขากักตัว14มื้อพุ่น ชวนไปพากันไปสมุทรสาครบ่เขากลับมาถ้าเขากักตัว
โอ้ยจังแล้ว
ครับรีวิว เบิ่งครับเบิ่ง ออกกล้องแน่ออกกล้องแน่ นี่แหละครับยาย ยายเฒ่า ยายเฒ่ายายเฒ่า อยู่ผู้เดียวครับอยู่ผู้เดียว อันกับท่านนั้นแล้วหลังน้อยๆนอนอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้อง
หลังใหญ่อยู่แต่บ่ทันแล้ว
อืม อืม
ไรก็สิเฮ็ดบ่ได้นี่
เฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวก็เฮ็ดดอก
โอ้ ย
<laughs>
เฮ็ดแต่เนื้อก็ได้ตัว
เออเฮ็ดให้กินดอก มันก็ได้เห็นหมดเลยเจ้า